ครับอันนี้ก็คือนาข้าวนะครับนาข้าวเป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะครับ ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์เอเวอเรสต์นะครับทั้งชนิดน้ำชนิดเม็ดนะครับ นะฮะอันนี้เป็นพันธุ์กข6นะครับ พันธุ์ข้าวกข6นะครับ ที่เราฉีดพ่นเอเวอเรสต์ไป2ครั้งแล้วก็หว่านตัวเม็ดเป็น1ครั้งแล้วก็ก่อนปลูกนะครับ ทำเองนะครับ นี่ครับ นี่ครับเม็ดข้าวสวยงามมากครับ นะฮะ ครับไม่นานก็จะได้เกี่ยวละ ครับ ตามมาฮะ ดูนะครับตามมาดูมา เห็นไหมครับ รวงยาวใหญ่นะฮะเรียกว่ารวงใหญ่ยาวนะครับ ก่อนจะเก็บเกี่ยวอีกครั้งเราจะมาตามดูว่าเม็ดข้าวให้เม็ดข้าวเหลืองก่อนว่าความสวยงามจะเป็นยังไงต้นจะแข็งแรงดีไหมเนาะ โอเคนะครับ ดูนะครับ